สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ประจำ วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ กลับมาวิเคราะห์กราฟทองคำกันต่อนะครับผมสำหรับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ราคายังคง ค่อยๆซึมขึ้นนะครับ จะมีแค่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่ กราฟแท่ง day เนี่ยนะครับ มีการ พักตัวลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูนะครับ ตั้งแต่ time frame สี่ชั่วโมงกันเลยนะครับ สี่ชั่วโมงเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ดูนะครับว่าเป็นเทรนด์อะไรนะครับ วิธีการดูก็คือตีนะครับว่าสวิงล่าสุดเนี่ยนะครับ ได้ กราฟเนี่ยได้มีการ break of structure หรือว่า บี โอ เอส เนี่ยในฝั่งไหนนะครับ ถ้าผมมองย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับ เอาที่ชัดๆก็คือสวิงนี้นะครับ สวิงนี้เนี่ย เป็น swing high นะครับ แล้วราคาเนี่ยเบรกขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า บี โอ เอส นะครับ หรือว่า break of structure ด้านบนนะครับ ซึ่งทำ swing ทำ swing low ไว้บริเวณตรงนี้นะครับงั้นบริเวณ low ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือ swing low ที่ถ้าราคาจะกลับตัวเนี่ย ก็ต้องมา มา break นะครับ swing low ตรงนี้ แต่ว่าเรา map นะครับ หรือว่าไล่ตามกราฟไปก่อน พอเบรกไปแล้วนะครับ ก็ดูว่า swing low ไหนนะครับ ที่ทำให้ ราคาเนี่ยเกิดการ บี โอ เอส นะครับ ก็เป็น swing low นี้ ตรงนี้ก็จะเป็น change of character นะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บี โอ เอส เหมือนกันนะครับ บี โอ เอส เหมือนกัน แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ได้เบรกโครงสร้างนะครับ ก็ให้เป็น draft ไว้ก่อนนะครับ draft ผมจะทำเส้นปะไว้ก็คือล่างไว้ก่อนนะครับ ราคายังไม่ทำการเบรก เพราะนั้น ถามว่าทำไมการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ถึงไม่ใช้ low นี้นะครับ เหมือนเดิมก็คือว่า low นี้นะครับ swing low นี้ไม่ได้ก่อให้ เกิดการ บี โอ เอส นะครับ บี โอ เอส เกิดขึ้น เพราะนั้น low เนี่ยก็ยังใช้ low นี้นะครับ ส่วน swing low นี้ล่ะนะครับ ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า ข้างในนี้ก็ยังมี swing low แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะมองเป็น time frame ย่อยนะครับ แต่ว่าใน time frame เอช สี่ เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าจะใช้ swing low นี้หรือ swing low นี้ดีนะครับ ก็ให้ยึดว่าเราใช้ swing low ไหนเป็นจุดที่ มั่นใจว่ากราฟกลับตัวจริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นจุดที่ไกลกว่านะครับ เพราะฉะนั้นกรณีกราฟกลับตัวมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเบรกตรงนี้นะครับ แล้วย่อขึ้นมานะครับ แล้วก็บอสต่อเนี่ยนะครับ เราอาจจะตีความได้ว่า กราฟเนี่ยมีการกลับเทรนนะครับ เป็นฝั่งขาลง แบบนี้นะครับ แต่ถ้านะครับเราใช้ CHoCH ด้านล่างนะครับ ภาพภาพก็จะเป็น แบบนี้นะก็คือกราฟเนี่ยต้องเบรกล่างมาก่อนนะครับ แล้วก็ กราฟมีการสวิงตัวขึ้นไปแล้วก็ BOS ข้างล่าง อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ระหว่าง สี ฟ้านะครับ สีฟ้า เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ กับสีส้ม เบอร์สองเนี่ย ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้ swing low ไหนเนี่ย ก็ให้ยึดนะครับว่า swing low ไหนเนี่ยเป็นสวิงที่แย่กว่านะครับ หรือว่าเกิดการกลับตัวได้ช้ากว่า ดังนั้นถ้าเราใช้ในจุดที่ช้ากว่าครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมองในหน้าที่มันจะกลับเทรนเนี่ยได้ ช้านะครับ ก็จะปลอดภัยกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครยังมอง swing low swing high ไม่ไม่ชัวร์นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เบอร์สองนะครับ เบอร์สองก็คือให้เอา CHoCH นะครับที่เป็น swing low ที่ต่ำที่สุดนะครับ โอเค เราดาวไปอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่เป็นตัวนี้ อ่านี่คือ เอส สี่ นะครับ เราตีไว้ ถ้าใครไม่แน่ใจก็เขียนกำกับไว้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น กราฟของ BOS นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาได้มีการ break high ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าทำ high ใหม่แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก CHoCH ข้างล่างเนี่ยมาเป็นตรงนี้แทนนะครับ กรณีสัปดาห์หน้า นี้ เอส สี่ วิเคราะห์ไว้คร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ก็ดูนะครับ ถ้า break BOS ต่อไปแล้วก็ continue buy นะครับ ส่วนถ้ากราฟเนี่ยลงมา CHoCH ด้านล่างเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะวิ่งเป็น sideway ก่อนในระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องอ คอยดูนะครับ ส่วน โซนนะครับ มาดูเรื่องโซนก็จะตีในส่วนของ demand supply นะครับใน time frame เอส สี่ เพื่อหา พี โอ ไอ นะครับ พี โอ ไอ คือ point of interest นะครับว่าเป็นจุดที่ราคาลงมาถึงโซนนั้นแล้วนะครับ เราสนใจสนใจเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ดูว่ากราฟเนี่ยนะครับโซน demand นั้นนะครับ หรือว่าแนวรับนั้นเนี่ยสามารถรับราคาไว้ได้ไหมนะครับ ถ้ารับราคาไว้ได้เนี่ยเราก็ สามารถเข้าไปดู time frame ย่อยนะครับ เพื่อหาจังหวะเข้า buy ได้ต่อนะครับ แต่ว่าถ้า demand โซนนั้นรับไว้ไม่ได้นะครับ สมมุติว่ากราฟลงมาเนี่ยรับไว้ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมองว่ามี supply นะครับที่แข็งแกร่งพอที่จะทำลาย demand นี้ได้นะครับ ให้เราก็รอจังหวะกราฟ swing high ย่อขึ้นมาแล้วก็ follow sell ต่อนะครับ เป็น เทรนขาลงใน ในเทรนย่อยนะครับ เพราะว่า Time frame ใหญ่เนี่ยเขา BOS ข้างบนมาก็เป็น continue ฝั่ง ขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าที่เราจะต้องตั้งข้อสังเกตก็คือด้านบนนะครับที่ทำ swing high ล่าสุดเนี่ยนะครับ มันเป็น equal high นะครับ equal high ก็คือเป็นสัญญาณ การกลับตัวหนึ่งนะครับของ ขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตรงเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ หลายคนอาจจะ bias ว่าอาจอาจจะเป็นการจบรอบของฝั่งขาขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีตัวนี้นะครับที่จะมา คอยให้เราเนี่ยทำตามขั้นตอนนะครับว่าราคาเนี่ยเกิด equal high แล้วมีการ CHoCH นะครับที่ swing low ล่าสุดหรือไม่นะครับ กราฟต้อง ปิดนะครับ ปิดเนื้อเทียนเนี่ยต่ำลงมานะครับกว่า swing low ล่าสุดนะครับ แล้วก็เกิดการ BOS อีกที ตรงนี้ถึงจะเป็นจุด confirm นะครับ ว่าราคาเนี่ยได้มีการกลับตัวใน time frame เอส สี่ จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบของสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีให้เล่นอยู่กรอบประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาวางแผนกันนะครับ ว่าโซนไหนเนี่ยเป็นโซน พี โอ ไอ บ้าง ตี demand นะครับ demand ในเทรนขาขึ้นก่อนนะครับ ล่างลงไปเผื่อราคาทะลุ CHoCH มานะครับ ว่าถ้าราคาลงมาเนี่ยจะจะติดอะไรบ้าง มี demand ไหนอีก ตรงนี้นะครับ ทำไว้สักสามโซนนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าถ้าระยะมันมันน้อยนะครับ เราก็อาจจะตีสัก สี่ห้า โซนก็ดูระยะนะครับ ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะลงมาถึงที่ราคาไหนนะครับ เราก็ตีเผื่อไว้ แล้วก็อย่าลืมตี supply ด้วยนะครับ เผื่อราคาเด้งไปเนี่ยก็ดูว่าโอกาสที่กราฟเนี่ยจะติด supply โซนไหนนะครับเราก็ตีไว้สร้างเป็นโซนไว้นะครับ แล้วก็มี hidden base ตรงนี้ hidden base ของ time frame เอส สี่ นะครับ บี เอ เอส ซี โอเคนะครับจบ เอส สี่ นะครับ ก็เป็นกรอบที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะดูนะครับว่ากรอบในระยะเนี้ยนะครับว่ากราฟเนี่ยจะลงมาในโซน พี โอ ไอ หรือ time frame ใหญ่เนี่ย time frame เอส สี่ เนี่ยที่โซนไหนนะครับ แล้วก็ดูปฏิกิริยาปฏิกิริยาหรือว่า reaction อ่า ลงไปดู time frame ย่อยเลยนะครับที่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ที่ตีไว้นะครับก็ มาดู โครงสร้างด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ราคาได้มีการบอสมาเรื่อยๆนะครับจากฝั่งซ้ายมือ บอสมาเรื่อยๆนะครับ แล้วอะไรแล้วราคานะครับ เกิดการ CHoCH ด้านล่างเห็นไหมครับ swing low นี้นะครับ swing low นี้ เป็นจุดนะครับที่ก่อให้เกิดการ BOS นะครับเปลี่ยนสีหน่อย เพราะนั้น เพราะนั้น swing low นี้นะครับจะเป็นสัญญาณนะที่ ราคาเนี่ยเมื่อปิดต่ำกว่านะครับเราก็จะ มองเป็นสัญญาณที่มีโอกาสกลับตัวนะครับพอราคาปิดต่ำกว่าแล้วนะครับ พอราคาปิดต่ำกว่าแล้วนะครับ ก็ กราฟก็มีการทำ swing high นะครับ swing high แล้ว swing low ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตรงนี้ ก็คือ swing low ล่าสุดนะครับก่อนการทำ high แล้วราคาก็ปิด BOS ลงมานะครับเพราะนั้น เอ็ม สิบห้า เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ดูนะครับใน time frame ใหญ่ว่าเกิดเป็น equal high นะครับแล้วราคาเกิดการ CHoCH ลงมา ตรงนี้นะครับก็จะ สามารถหา supply ตัวนี้นะครับที่สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับแต่ว่า มันมาแค่แป๊บเดียวจริงๆนะครับกรณีอย่างอย่างผมถ้าเวลาเทรดเนี่ยผมจะรอให้ CHoCH ก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ BOS ก่อนอีกหนึ่งรอบแล้วค่อยเข้านะครับทีนี้กรณี BOS ไปแล้วเนี่ยพอเรามาหา supply ทีหลังนะครับในสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์เนี่ย นะครับมันก็ถือว่าตกรถนะครับเข้าเข้าไม่ทัน เพราะนั้น จุดตรงนี้นะครับก็ต้องมาดู หน้าเทรดอื่นนะครับหรือ time frame ที่เล็กลงนะครับเพื่อ adapt หรือว่าปรับโซนในการเข้าต่อไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูว่าเทรนเนี่ยใน time frame ใหญ่ เอส สี่ เป็นเทรนฝั่งขาไหลนะครับอยู่ใน phase ไหน phase ในการพุ่งตัวหรือพักตัวนะครับแล้วก็ ดูโซนต่างๆว่าโซนเนี่ยมันมาจาก พี โอ ไอ ของ ฝั่งไหนนะครับเป็น demand zone หรือว่า supply zone แล้วก็ค่อยหา reaction นะครับในการเข้าเทรด ดู เอ็ม สิบห้า นะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะ สามารถเทรดอะไรได้นะครับ เรามาตี supply ก่อน อันนี้ supply เอ็ม สิบห้า นะครับ ตีไว้ ตรงนี้ราคาสร้าง liquidity ไว้นะครับ เพราะนั้น trade setup ด้านบนนะครับ อาจจะสามารถ forward sell ได้นะครับ แต่ว่า ราคาเนี่ยจะไม่สวย เราลองวัด โซน premium discount ก่อนนะครับ ราคาสวิงมาจากข้างบนเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าจะ sell เนี่ยก็ต้องรอให้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นไป เพราะนั้นต้องรอให้กราฟเนี่ยย่อเข้ามานะครับ หรือว่าจะเข้ามาโซน hidden base เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง define เอส สี่ ดู เอ้ย เอ็ม สิบห้า นะครับ อ่า ก็จะมีโซนนี้นะครับ แต่ว่าไม้นี้จะเป็นการเล่นสวนนะนะครับ ผมว่าทางที่ดีเนี่ยเรามา ดู demand ที่รออยู่ด้านล่างดีกว่าว่ามีไหมนะครับ ตรงนี้ก็มี demand นะครับ เอฟ สิบห้า อยู่ อ่า ราคามาสัมผัสแล้วนะครับ สัมผัสตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ เกิด ปฏิกิริยานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น demand zone ของ เอ็ม สิบห้า นะครับ เป็น เป็น minor เอ่อ พี โอ ไอ เป็น minor พี โอ ไอ เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่า เอ่อ เอ็ม สิบห้า ตรงนี้สามารถรับราคาตรงนี้ไว้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกได้ว่า เอ่อ ราคาเนี่ย supply เนี้ยจะรับไว้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น แผนของสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมองมาที่ตรงนี้นะครับ อืม ก็ ถ้าราคาขึ้นมากวาด liquidity นะครับ แล้วก็ ราคาเข้ามาถึงโซน supply นะครับของ เอ็ม สิบห้า เนี่ย ก็ให้ดูนะครับ ปฏิกิริยาโซนนี้ ทีนี้เราจะเล่น sell หรือ buy เนี่ย ก็เข้าไปย่อดูนะครับ ใน time frame ที่เล็กลงจะเป็น เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะครับ กรณีถ้า เอ็ม หนึ่ง นะครับ สมมุติว่า ซูม สมมุติว่าซูม เอ็ม หนึ่ง นะครับ มาอย่างนี้ ราคาเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ชนกับ supply นะครับ สมมุติว่า อันนี้เป็น supply ตัวนี้นะ แล้วราคานะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยได้มีการ CHoCH นะครับ CHoCH ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ BOS นะครับ เราก็หา supply ในการเข้าเทรดนะครับ มีการ CHoCH เกิดขึ้น แล้วก็ BOS ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา supply นะครับใน time frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการเทรดใน minor time frame นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ดังนั้นอันนี้ก็คือหน้าเทรดของชุดนี้นะครับ กรณีว่า supply zone ของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยรับไว้ได้นะครับ แต่ถ้า กรณี supply นี้นะครับ เกิดการทะลุนะครับ ทะลุเป็น change of character นะครับ ก็ดูนะครับว่า BOS โซนไหนเนี่ยเป็น โซนที่ก่อให้เกิดการ BOS นะครับ เราก็หา demand เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เข้า order นั้นโซนนี้นะครับเราสามารถ เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่า ใน time frame ใหญ่เนี่ย เอ็ม เอส สี่ เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ เอ็ม สิบห้า เนี่ยที่ที่เขาลงมาเนี่ยเขาเริ่มเสียโครงสร้างนะครับ เกิดการ CHoCH แล้วก็ ถ้าใครอยากจะปลอดภัยนะครับ ก็ให้เขา BOS อีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อมานะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อืม อ่ะหน้าเทรดก็ จะประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามา map กันอีกทีนะครับในสัปดาห์หน้า ยังไงถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอยากให้เพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ Tana Fx ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ